สวัสดีค่ะ จะมานำเสนอวิธีการใช้ระบบในหน้าจอของผู้กู้นะคะ ก็คือระบบกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาที่เป็นส่วนของผู้กู้ยืมเงินนะคะ โดยจะมาสอนใช้ในส่วนของการดาวน์โหลดเอกสารประกอบการลงนามเพิ่มเติมนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือให้ล็อกอินเข้าด้วยเลขประจำตัวประชาชนของผู้กู้นะคะ โดยอันนี้จะเป็นการนำเสนอของผู้กู้รายเก่าที่จะดาวน์โหลดเอกสารประกอบการลงนามแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมเท่านั้นก่อนนะคะ ก็ล็อกอินด้วย ซี ไอ ดี หรือเลขประจำตัวประชาชนของผู้กู้รายเก่านะคะ หลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านค่ะ เมื่อใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คลิกปุ่มเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ หน้าจอนี้จะเป็นการแสดงข้อมูลของผู้กู้นะคะ อันนี้จะเป็นผู้กู้รายเก่านะคะ วิธีการไปดาวน์โหลดเอกสารแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมนะคะ ให้เลือกไปที่ปุ่ม หรือเมนูเบิกเงินกู้ยืมค่ะ คลิกเบิกเงินกู้ยืมได้เลยนะคะ ผู้กู้จะเห็นหน้าจอแบบนี้หลังจากที่ผู้กู้เนี่ยได้มีการยืนยันการเบิกเงินกู้ยืม ผ่านตัวกยศ Connect เรียบร้อยแล้วนะคะ ทางหน้าจอเนี่ยก็จะแสดงบอกว่ากรุณาลงนามแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมผ่านตัวแทน โดยได้มีการแสดงเป็นปุ่มสีฟ้าบอกว่าดาวน์โหลดเอกสารประกอบการลงนามนะคะ ก็คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดเอกสารประกอบการลงนามได้เลยค่ะ หน้าจอก็จะแสดงเอกสารประกอบการลงนามแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมของผู้กู้นะคะ คลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดเอกสารได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นเอกสารแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมของผู้กู้นะคะ โดยเอกสารแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมเนี่ยจะประกอบไปด้วยหนึ่งแผ่นนะคะ หลังจากที่ดาวน์โหลดออกมาแล้วก็คือให้ผู้กู้เนี่ยมีการพิมพ์เอกสารเพื่อเตรียมความพร้อมในการไปลงนามที่สถานศึกษานะคะ โดยสิ่งที่จะต้องเตรียมไปก็จะมี หนึ่ง คือเอกสารแบบยืนยันเลย และ สอง จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนของผู้กู้ และ สาม จะเป็นสำเนาบัตรประชาชนของผู้แทนโดยชอบธรรมนะคะ กรณีที่เป็นผู้กู้เนี่ยยังอายุไม่ครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ค่ะ ก็นี่จะเป็นวิธีการสาธิตให้ดูขั้นตอนการดาวน์โหลดเอกสารสำหรับเตรียมความพร้อมก่อนไปลงนามของผู้กู้รายเก่าค่ะ ขอบคุณค่ะ